รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานการแถลงข่าวงานมหกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กองทุนครบรอบ แปด ปี ณ หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานการแถลงข่าวงานมหกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กองทุนครบรอบ แปด ปี โดยมีดร.ยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ดร.ธนกรศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นางสาวเพชรรัตน์สายทอง ผู้ช่วยปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม พร้อมชมนิทรรศการ โครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนสื่อ และการแสดงโนราไทยฟิตออกกำลังกาย โดยใช้ท่าของโนรา ณ ห้องออดิทอเรียม และบริเวณห้องนิทรรศการหมุนเวียนชั้นหนึ่ง หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินทั้งนี้งานมหกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กองทุนครบรอบ แปด ปี ในแนวคิดสร้างแรงบันดาลใจไม่มีที่สิ้นสุด กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ บริเวณ Lido Connect ชั้นหนึ่ง โดยภายในงานมหกรรมดังกล่าวจะมีการแสดงจากศิลปินที่มีชื่อเสียง กิจกรรมเสวนาที่จะเติมแรงบันดาลใจ ผลงานความคิดสร้างสรรค์หลากหลายมิติทั้ง ห้า ยุทธศาสตร์ และผลงานเด่นของกองทุนรวมกว่า เจ็ดสิบ ผลงาน